สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอ2ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับซอมบี้รำไทยมันเป็นซอมบี้ที่ติดเชื้อได้ง่ายมากๆและเร็วเกินไปมันติดเชื้อกัน10วิเท่านั้นและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันครับตอนที่1เอาละครับเปิดมาก็เจอกับลูกของครูวิทย์น้องเอเขานั้นถูกพวกนักเลงแกล้งมาโดยตลอดและแก๊งเด็กพวกนี้มันเป็นแก๊งจากโรงเรียนฮโยซันที่แก๊งพวกนี้มันก็ยังตามมาแกล้งน้องเอตลอดถึงแม้ว่าเจ้าเอเนี่ยจะย้ายโรงเรียนไปแล้วโดยหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็ชื่อว่าไอยุทธมันเนี่ยก็ได้ให้ไอเขียวที่เป็นนักสู้ประจำแก๊งมาแกล้งเออย่างเต็มที่นะครับโดยมีผู้หญิงในแก๊งคนเดียวอย่างสมหญิงยืนดูน้องเอโดนแกล้งอย่างสะใจแต่รอบนี้จู่ๆน้องเอเนี่ยมันก็มีอาการใจสู้ผิดปกติครับแล้วมันก็คลั่งขึ้นมาแต่ว่ามันเหมือนจะคลั่งมาสู้แต่คลั่งไม่สุดครับทำให้ตัวของเอที่กำลังคลั่งยังไม่มีสาเหตุเนี่ยก็ได้พลาดครับจะไปกัดไอ้เขียวแต่พลาดตกตึกไปด้านล่างแทนและเจ้าเอก็แน่นิ่งครับภาพเนี่ยก็ตัดมาทันทีที่โรงพยาบาลครูวิทย์เนี่ยเขาก็ได้มาตามหาลูกชายของเขาที่โรงพยาบาลครับที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยไม่มีหมอมาดูเลยแกเนี่ยรีบมาดูลูกแกทันทีปรากฏว่าลูกชายของเขานี่ไม่เป็นไรเลยครับและตอนนี้ลูกชายเขาเนี่ยก็อยากที่จะไปแก้แค้นในพวกเด็กเวสที่มาแกล้งเขามานานผอ.เนี่ยก็ไม่ได้ทำโทษไอเด็กพวกนี้ด้านครูวิทย์เนี่ยก็ได้หายามาที่จะทำให้ลูกชายเขาหายคลั่งแต่เขาลืมเอายามาครับเขาก็เลยไปหายาอย่างอื่นนั่นคือหนังสือเล่มหนาๆเอามาทุบหัวจากนั้นครูวิทย์เนี่ยก็ได้นำร่างลูกชายของเขายัดใส่กระเป๋าแล้วก็เตรียมหนีกลับบ้านครับแต่ว่าลูกเขาเนี่ยยังไม่ตายเดสมอร์เด้งครับทั้งที่มันอยู่ในกระเป๋าแล้วก็มีเสียงแปลกๆเหมือนกับซอมบี้อยู่ในกระเป๋า ทำไมตอนนี้ครูวิทย์รู้แล้วว่าลูกชายเขาได้เสียชีวิตไปแล้วและกลายเป็นซอมบี้อยู่ในกระเป๋าจากนั้นภาพมันก็ตัดมาทันทีครับโอมาที่พระเอกของเราอยู่ที่โรงเรียนฮโยซันโรงเรียนนี้เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ครับมีหลากหลายชมรมมากๆมีชมรมธนูแล้วก็มีชมรมห้องเสียงที่ไว้เปิดเพลงในโรงเรียนและกระจายเสียงไปทั่วชมรมดนตรีแล้วก็ตัดภาพมาที่ห้องของครูวิทย์ครับทุกคนเนี่ยเรียนคาบวิทย์กันเสร็จหมดแล้วแล้วก็พากันออกมาจากห้องวิทย์เพื่อจะย้ายไปเรียนห้องอื่นเหลือแต่สมหญิงครับสาวในแก๊งที่แกล้งน้องเอเธอนั้นดันหลับในห้องเรียนครับแล้วก็ตื่นช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าเธอไม่ชอบเรียนจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแอเหมือนกับซอมบี้แต่มันเป็นเสียงเล็กๆเธอก็ได้ตามเสียงเข้าไปในห้องทดลองเธอพบว่ามันเป็นกล่องเหล็กครับโดยกล่องเหล็กเล็กๆนี้มันขยับได้ด้วยและด้วยความขี้เผือกของเธอและความซวยโดยเธอไม่ได้ทำบุญเธอก็ได้ไปเปิดกล่องเหล็กนั้นดูสรุปเธอเจอก็หนูแฮมสเตอร์น่ารักเล็กๆน่ารักน้อยๆเธอก็เลยทะลึ่งเอานิ้วไปแหย่ครับจู่ๆหนูเนี่ยมันก็กลายเป็นซอมบี้มากัดนิ้วเธอหนูมันก็แอมจากนั้นเนี่ยเธอก็บีบเลือดออกมาครับเธอก็จะเดินออกจากห้องแต่ว่าครูวิทย์เนี่ยเข้ามาเจอเธอก่อนแล้วครูวิทย์ก็บอกว่าเฮ้ยเธอมาทำอะไรน้องเบ้าทำอะไรจากนั้นเธอก็เลยบอกว่าหนูมันกัดนะครูและเธอก็เดินออกไปด้านนอกห้องครับทำให้ครูวิทย์เนี่ยรีบตามไปคว้าตัวเธอมาหายไปในห้องทันทีแล้วภาพมันก็ตัดมาที่พระเอกของเราครับพระเอกเนี่ยกำลังเดินเล่นๆกับเพื่อนซีของเขาชื่อว่าไอหลอนทั้งคู่เนี่ยก็กำลังเดินกลับบ้านไปหาแม่ของพระเอกนะครับเพราะว่าที่บ้านของพระเอกขายไก่ทอดเกาหลีและจากนั้นพระเอกก็เดินมาเจอกับนางเอกกับน้องอมวยทั้ง4คนเนี่ยก็ได้พากันชวนไปกินไก่ฟรีที่ร้านของแม่พระเอกนะครับแหม เพื่อนพวกนี้นี่ดีจริงๆจากนั้นทุกคนก็ได้พากันแดกไก่ฟรีของแม่พระเอกและนางเอกก็บอกว่าเค็มนะแต่อร่อยอยู่โอ้กินฟรียังบ่นจากนั้นทุกคนก็พากันนินทาครูวิทย์ว่าตอนนี้ครูวิทย์เนี่ยมันมีกลิ่นตัวแปลกๆตั้งแต่ลูกชายเขาหายตัวไปเหม็นอยู่ทุกวันไม่รู้อาบน้ำหรือเปล่าและเวลาสอนอยู่เนี่ยก็จะคิดสูตรอะไรได้ก็ไม่รู้เป็นสูตรวิทยาศาสตร์เขียนใส่กระดาษแล้วก็เดินออกจากห้องไปเลยทุกคนก็สงสัยว่าครูเป็นอะไรและตอนนี้สมหญิงก็หายไปจากห้องเรียนเขาด้วยภาพก็ตัดมาให้เห็นนะครับว่าพระเอกของเราตอนนี้กำลังแอบชอบนางเอกอยู่แต่ว่าพระเอกไม่แสดงออกครับเขาได้ไปกวนนางเอกแทนจากนั้นภาพมันก็ตัดไปที่โรงเรียนครับมืดๆเลยสมหญิงก็โดนจับตัวอยู่ในห้องไม่มีใครรู้ครับแล้วภาพก็ตัดไปทีที่พ่อของนางเอกตัวเขานั้นเป็นกู้ภัยครับและเก่งมากๆด้วยจากนั้นพ่อของนางเอกก็ได้มาแกะไก่ของบ้านพระเอกกินชิมและก็บ่นอีกว่าไก่เค็มแต่อร่อยจากนั้นทุกคนก็พากันไปเรียนครับในโรงเรียนนี้ก็เรียกได้ว่าเด็กนักเรียนเยอะมากๆครับหลากหลายไปหมดแล้วก็มีสาวน้อยสุดสวยคนหนึ่งครับใส่เสื้อชมพูน่ารักมากๆทุกคนจับตาดูน้องคนนี้ไว้ให้ดีนะครับน้องคนนี้เธอชื่อว่านายอนจากนั้นภาพก็ตัดไปที่พระรองของเราพระรองของเราในแกเป็นคนที่เก่งการต่อสู้มากๆครับเคยอยู่แก๊งแกล้งคนอื่นบูลลี่คนอื่นแต่เขาก็ออกมาแล้วตอนนี้เขาคิดได้แล้วเขากลับกลายเป็นคนดีและเขาก็เจอเขากับแก๊งไอยุทธแก๊งนี้มันกำลังแกล้งเด็ก2คนอีกแล้วครับ
จากนั้นพระรองก็ได้ตามไอ้เขียวไป
ตัดภาพมาเป็นไอยุทธกำลังแกล้งและก็ทำร้ายเด็ก2คนอยู่นะครับมันก็มีคนหนึ่งคือไอตีผู้ไม่เอาใครกับน้องหวานครับ
ด้านไอ้เขียวมันก็ได้จับน้องหวานถอดเสื้อออก
แล้วก็ทำลายเสื้อในเพื่อให้ไอตีเนี่ยถ่ายคลิปไว้นะครับจากนั้นพระรองก็ได้เข้ามาหยุดและช่วยทุกคนเอาไว้
ไอ้เขียวเนี่ยมันก็ไม่กล้าทำอะไรครับ
เพราะว่ามันเนี่ยสู้ไม่เก่งเท่าพระรองพระรองก็ได้เข้ามาช่วยทุกคนแต่ว่าไอ้ตีและน้องหวานมันไม่ไปครับเพราะมันกลัวว่าถ้าหนีตอนนี้แล้วพรุ่งนี้ไอ้พวกยุทธเนี่ยมันจะมาแกล้งหนักกว่าเดิมอีกไม่หนีดีกว่าให้มันแกล้งต่อชอบนั่นจึงทำให้พระรองเนี่ยงงมากๆเพราะเขาช่วยเด็กนักเรียนที่ถูกแกล้งไม่ได้
ส่วนไอ้เขียวและยุทธมันก็ไปแกล้งเด็กต่อนะครับ
ภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นางเอกก็ไปเจอกับพระรองครับนางเอกก็บอกชอบเขาไปเลยแต่พระรองเนี่ยก็ยังไม่กล้านะครับเพราะว่าตัวของเขาคิดว่าพระเอกกับนางเอกมันสนิทกันครับบ้านมันอยู่ใกล้กันน่าจะเป็นแฟนกันแหละและทั้งโรงเรียนและในห้องก็คิดว่าพระเอกกับนางเอกเป็นแฟนกันตัดภาพมาที่ห้องเรียนครับพระเอกและพระรองกับนางเอกเนี่ยก็เรียนห้องเดียวกันจากนั้นครูคณิตก็ได้เข้ามาครูก็บอกว่าสมหญิงหายไปนานแล้วมีใครเห็นบ้างไหมฮะหลายวันแล้วไอ้โดบิตะเนี่ยมันก็ได้บอกว่าครูครับผมเห็นเธอครั้งสุดท้ายเธออยู่ในห้องวิทย์ครับแล้วผมก็ไม่เห็นสมหญิงอีกเลยจากนั้นครูคณิตก็ได้ไปตามสมหญิงที่ห้องของครูวิทย์นะครับครูวิทย์เนี่ยก็โมโหหน่อยๆบอกว่าผมไม่รู้แล้วครูคณิตเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรครูคณิตก็ได้เดินจากไปจากนั้นครูวิทย์เนี่ยมันก็รีบมองซ้ายมองขวาวิ่งไปดูในห้องของตัวเองเพื่อไปดูอาการของสมหญิงครับตอนนี้พบว่าเธอนั้นได้โดนไวรัสกินตาเข้าไปแล้วครับแล้วครูวิทย์เนี่ยมันกำลังทดลองหาวัคซีนอยู่ลองฉีดนู่นฉีดนี่ใส่สมหญิงไปเรื่อยครับอาการของสมหญิงเนี่ยมันก็ดีขึ้นได้แป๊บๆแล้วก็คลั่งเป็นซอมบี้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัดภาพมาที่ครูวิทย์ครับถึงเวลาที่มันต้องไปสอน
ไอ้เขียวมันก็เรียนอยู่ห้องนี้ด้วย
และมันก็กำลังแกล้งน้องหวานต่อครับแล้วก็ขู่ว่าตอนนี้จะโพสต์คลิปของน้องหวานในมือถือพรุ่งนี้ตั้งเวลาไว้9 โมงเช้าแล้วครูวิทย์เนี่ยมันก็ได้สอนเรื่องไวรัสวิทยาครับบ่นไปเรื่อยตัดภาพมาที่สมหญิงตอนนี้มันก็เริ่มคลั่งไปเรื่อยๆแล้วครับเหมือนจะมีอาการคล้ายๆซอมบี้ แล้วก็แรงเยอะมากๆจนสามารถดึงเชือกที่มัดอยู่ในมือมันขาดออกจากกันและตัวมันก็ได้หลุดออกมาได้ครับแล้วก็ตัดภาพมาที่ห้องของพระเอกมันก็มีนักเรียนคุณแม่วัยใสเนี่ยเธอก็ได้ขอไปห้องพยาบาลนะครับเพราะว่าตอนนี้เธอจะคลอดแล้วแต่ไม่มีใครในโรงเรียนรู้เลยด้านครูคณิตเนี่ยกำลังสอนต่อไปอย่างสนุกครับสอนไปไม่ถึง3นาทีสมหญิงก็โผล่มาพร้อมกับเลือดเต็มตัวอาการเธอนั้นไม่ดีมากๆไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังติดเชื้อซอมบี้อยู่ครูก็ถามว่าเป็นอะไรไหมดูจากสภาพจากนั้นพระรองเนี่ยก็ได้มาอุ้มสมหญิงไปหาห้องพยาบาลนางเอกก็ช่วยพาสมหญิงไปที่ห้องพยาบาลครับระหว่างทางแม่งก็จะกัดคอพระรองแต่ไม่มีใครเห็นอีกคุณแม่วัยใสเนี่ยกำลังจะให้พยาบาลทำคลอดให้ครับแต่ว่าสมหญิงก็มาแทรกคิวเธอจากนั้นครูคณิตก็ได้โทรหากู้ภัยและจากนั้นพยาบาลก็วัดอุณหภูมิของสมหญิงเพราะว่ามันต่ำผิดปกติครับอุณหภูมิปกตินี่37ไอ้นี่ล่อไปเกือบ10จะตายแล้วจากนั้นพยาบาลก็ได้หายากล่อมประสาทมาฉีดให้สมหญิงครับเพราะว่าเธอกำลังจะคลั่งแต่จังหวะที่พยาบาลกำลังจะฉีดเธอก็โดนกัดจากนั้นเด็กๆก็พากันมานินทาในโรงเรียนครับลือกันว่าครูวิทย์น่าจะเป็นคนโรคจิตแน่ๆเด็กๆก็เริ่มกลัวกันหัวหน้าห้องเนี่ยก็แอบฟังนะครับด้านพระเอกเนี่ยก็รีบออกจากห้องตามหานางเอกเพราะเป็นห่วงแต่ว่าไม่เจอที่ห้องพยาบาลครับส่วนสมหญิงก็ถูกทีมกู้ภัยจากพ่อของนางเอกพาขึ้นรถแล้วไปส่งโรงพยาบาลในเมืองนางเอกกับพระรองก็มาส่งด้วยนะครับตัดมาที่ด้านของครูวิทย์เมื่อสมหญิงเนี่ยมันหลุดมาให้ทุกคนเจอแล้วครูวิทย์ก็โดนจับตัวครับครูใหญ่ผอ.เนี่ยก็เชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเพราะครูวิทย์ต้องการที่จะแก้แค้นในสมหญิงเพราะสมหญิงมันเป็นหนึ่งในแก๊งที่แกล้งลูกชายของเขาจริงๆแล้วตอนที่ลูกชายของครูวิทย์โดนแกล้งผอ.ก็เป็นคนปิดข่าวเรื่องนี้เพราะกลัวว่าจะเสียชื่อเสียงของโรงเรียนครูวิทย์เนี่ยก็ได้บอกเหตุผลไปว่าตอนนี้เราต้องรีบกักตัวสมหญิงไม่งั้นเชื้อมันจะแพร่ระบาดไปทั่วตัวของเธอนั้นถูกหนูทดลองกัดผมก็เลยหาวิธีรักษาจากนั้นครูวิทย์มันก็จะออกไปเตือนทุกคนแล้วตำรวจก็มาครับเอ้ยทำอะไรเองจับเด็กใช่ไหมพรากผู้เยาว์หรือเปล่าแล้วครูวิทย์ก็โดนจับตัวไปตอนนี้ครูวิทย์เนี่ยมันกลัวว่าเชื้อจากสมหญิงมันจะแพร่ไปที่อื่นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเพราะว่าภาพเนี่ยตัดมาที่พยาบาลของโรงเรียนนี้ตอนนี้เธอเนี่ยเป็นคนแรกที่โดนสมหญิงกัดเข้าไปที่แขนทำให้เธออุณหภูมิต่ำผิดปกติครับจากนั้นเธอก็รีบหายาสลบเพื่อจะฉีดให้ตัวเองแต่ไม่ทันครับเชื้อได้พุ่งสู่สมองของเธอภายใน10วิแล้วเธอก็เริ่มลำไทยตัดมาที่ตอนนี้นักเรียนก็เริ่มพักเที่ยงกันแล้วครับทุกคนพากันออกมากินข้าวพระเอกก็เริ่มสงสัยแล้วว่านางเอกจะไปสารภาพรักกับพระรองหรือเปล่าทำไมตอนนี้มันเกิดรักสามเศร้าขึ้นมาด้านพระรองเนี่ยก็ไม่สนใจครับเพราะพระรองแกชอบหัวหน้าห้องพระรองก็ได้เดินไปชวนคุยกับหัวหน้าห้องเพราะเธอไม่ชอบคุยกับใครพระรองก็บอกว่านี่หัวหน้าเวลาเดินเนี่ยอย่าใส่หูฟังฟังเพลงดูรอบๆบ้างเดี๋ยวอันตรายและภาพก็ตัดไปที่ห้องพยาบาลอายุธเนี่ยมันเดินผ่านมาพร้อมกับลูกสมุนของมันใส่เสื้อน้ำเงินจากนั้นมันก็ได้เห็นพยาบาลทำท่าเมาๆครับอายุธมันก็เลยถ่ายคลิปครับแต่มันไม่ใช่พยาบาลเมาครับเพราะตอนนี้พยาบาลแม่งเป็นซอมบี้แล้ววิ่งมากัดลูกน้องของอายุธก่อนเลยซอมบี้ลำไทยแล้วครับตอนนี้ในเวลาเพียง10วิเท่านั้นลูกน้องของอายุธก็โดนเชื้อขึ้นสมองและไล่ไปกัดเด็กอื่นๆในโรงเรียนโคตรเร็วแม่งเร็วเกิน10วิด้านของน้องหวานเธอกำลังที่จะโดดตึก
เพราะว่าเธอแค้นไอ้เขียว
แล้วก็เบื่อเซ็งกับโลกใบนี้ที่เธอนั้นโดนแกล้งมาโดยตลอดโดยมีไอตีเนี่ยคอยอยู่เป็นเพื่อนนะครับไอตีก็ได้เข้ามาห้ามแต่น้องหวานก็ไม่ได้จังหวะโดดครับเพราะเธอก็ต้องตกใจ เมื่อซอมบี้เนี่ยมันพากันโดดออกจากนอกหน้าต่างก่อนเธอ เธอก็เลยไม่ได้โดดแล้วตอนนี้เธอก็ยืนดูซอมบี้นั่นแหละ และภาพก็ตัดมาที่หัวหน้าห้อง เธอนั้นกำลังเดินฟังเพลงอยู่เล่นๆ เดินสวนกับนักเรียนทุกคนที่หนีซอมบี้ แต่ว่าพระรองเนี่ยก็รีบมาช่วยเธอทัน นี่หัวหน้าห้องฟังแต่เพลงอันตราย แล้วก็ตัดภาพมาที่พระเอกและนางเอก ตอนนี้เขากินข้าวกันอยู่ที่โรงอาหารครับ พระเอกก็ได้พยายามหาความจริงว่านางเอกเนี่ยชอบพระรองจริงๆหรือเปล่า เพราะตัวของเขาก็ชอบนางเอกแต่ไม่กล้าบอก ได้แต่แกล้งนางเอกไปวันๆแล้วตอนนี้นางเอกก็งอนพระเอกครับ แต่นางเอกจะออกจากโรงอาหารไม่ได้ เพราะว่ามีนักเรียนกำลังหนีอะไรบางอย่างวิ่งสวนเข้ามาในโรงอาหารครับ จังหวะเนี่ยมันหลอนมากๆ แล้วนางเอกก็ได้เห็นซอมบี้วิ่งเข้ามาพอดีครับทำให้พระเอกและนางเอกต้องพากันหนีตายในโรงอาหาร เด็กๆเนี่ยมันก็หลอนวิ่งกันมั่วในโรงอาหารครับ ไม่รู้ใครเป็นซอมบี้บ้างอะไรบ้าง
ไอ้เขียวมันก็อยู่ในโรงอาหารด้วยครับ ไอ้เขียวมันก็ไม่รู้จะทำไงแต่มันก็หนีก่อน
ด้านนางเอกเธอก็พลาดล้ม และซอมบี้เนี่ยมันก็จะเข้ามากัดครับ แล้วจากนั้นก็จบตอนที่ 1 หากใครชอบกดติดตามช่องตีนแมวด้วยจ้า